โอเค
ในขั้นแรกนะคะเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็นสายบนนี่คือสายบน
ช้า
อันนี้คือเป็นสายล่างสีเหลือง
ช้า
สายสายสายบนแต่อยู่ด้านล่างนี่นะคะเราจะแบ่งเป็นสี่กองโดยที่แต่ละทีมเนี่ยจะแบ่ง
จุดลงหน่อยครับ
บนแล้วก็มาตรงสายล่างเนี่ยเราจะแบ่งเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่รู้นะคะว่าทีมอะไร ที่เราจะใส่เข้าเป็นหนึ่งอันมัน หนึ่งอัน หนึ่งอันไป สองอันอย่างละอันนะคะอย่างละอันเห็นไหมคะแต่ละทีมก็จะแยกกลุ่มกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะต่อไปนะคะส่วนผสมต่อไปอันนี้ทีมนี้มีกี่อัน มีสองอันอ่ะบนล่างบนล่าง
รู้ป่ะ
อ่า นะคะ อ่ะต่อไปอันนี้อันนี้ทิ้งค่ะ
เออเหมือนทำอาหารเลยวะ
นี่ใส่ไหมคะมีกี่อันเนี่ย
ครัวกากาก
มีสองอันค่ะก็ใส่ตรงนี้นะสองอันจะได้เท่ากัน
เสียงมันตอแหลตอแหลจังเลย
ใส่ผิดนะ เดี๋ยวไม่อร่อย
อันนี้อะไรคะหนึ่งสองสามสี่วิธีอันเรียนหนึ่งสองสามสี่โอ้ครบพอดีเลยอันนี้กี่อันคะไหนดูนี่คะ
ตอแหลอ่ะ
หนึ่ง สอง
ร่วงนะคะ
กี่อันเนี่ย สาม สาม
สามค่ะสาม
สี่อุ้ยสี่พอดีเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่นะคะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะนี่สามใช่ไหมคะสามใส่ยังไงดีใส่ยังไงดีเอ๊ยยังไงหนึ่ง
เอาเครื่องปรุงได้ไหมอ่ะ
สามค่ะอันนี้
อันนี้ค่ะ อันนี้ประมาณสี่อันนะคะ
ประมาณเหรอคะ
เน้นเน้นดังๆหน่อยเน็ต
สี่นะคะ
ดังๆเลยเน็ตดังๆเลย
พี่โนอา
หนึ่งสองสามสี่นี่เป็นทีมรวมใช่ไหมคะ
ไว้ค่ะ
อ่าน้องนี่ค่ะใส่อย่างละหนึ่งเลยค่ะใส่เลยค่ะเมื่อกี้ใส่นี่ค่ะหนึ่ง
เมื่อกี้ไหนคะ
ใส่นี้อ่านี้เท่ากันหนึ่งอ่ะใส่อย่างละหนึ่งเลยค่ะส่วนผสมเข้าไป
นะคะหนึ่ง
ลองมาติดกันนะคะ
อุ้ย
อุ้ยดีมากค่ะ
กระทะร้อนอย่างจ้า
สาม
อ่า
สี่อ่ะใส่เข้าไปค่ะหนึ่งไม้หนึ่งเดี๋ยวพี่ดูค่ะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราโกงสอง สามใส่เข้านี่
อีเวน
สี่อ่าโอเคค่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง อย่าช้าค่ะอย่าช้าค่ะ
สาม
บอกไปครับเช้า
อ่ะนี่ค่ะ สี่อ่ะนี่หนึ่งกับสองไว้บนล่างกันนะคะโอเคค่ะตอนนี้เราก็แบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนะคะหยุดก่อนค่ะ
มันหยุดไม่ได้กล้องนี้
หยุดไม่ได้อีกตาย ต่อไปเราเป็นการจับฉลากมือนะคะอ่าเตรียมนะคะมือพี มืออะไรนะมืออะไรนะ
อ่าเริ่มจากมืออะไรก่อนบอกเลยช้า
บีบีค่ะ
อ่ามือบี มือบีกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งอ่าน้องเน็ตจับนะคะ
ๆแบบนิดนึงอ่า
มือบีกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
ถูทำไมร้อนหนาว
หนึ่งอ่าหยิบมาเลยค่ะ
หยิบค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนะคะ
อันเดียวอันเดียว
บอกรหัส
อุ้ย
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณ
สามสองหนึ่งค่ะ
สามสองหนึ่งค่ะใส่ไว้ชื่อแรก
สามสองหนึ่ง
นะคะใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาก๊อปชื่อก็ได้เนาะ
มันห่วยเลยว่ะ
ใส่ไว้ก่อนค่ะเอาลงค่ะ
ใส่เข้าไปอย่างเดียว
หยิบอ่ะหยิบหยิบเลยค่ะเรียงเรียงลงมาเลย ใส่เรียงลงมาเลย
คู่ที่สองใช่ป่ะ
ใช่นี่อยู่ทีมอะไรเนี่ยพระนครอ่านี่อะไรคะ
สี่หนึ่งห้าค่ะ
สี่หนึ่งห้า
เรียงมาเลยนะคะ
อ่าเรียงมาเลยค่ะสี่หนึ่งห้า
เน้นเน้นดังๆหน่อยเน้น
สองศูนย์หกค่ะ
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 อ่าต่อไป
คู่หนึ่งเลยคู่เดียว
อีกคู่หนึ่ง
วันโมค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะกลุ่มหนึ่งอ่ะแค่สามคู่ค่ะต่อไปกลุ่มที่สองเลยค่ะอ่ากลุ่มที่สองเลขอะไรคะ
เลขสามหกเก้าค่ะ
สามหกเก้าค่ะคุณเลขสวยค่ะสามหกเก้าหารสามพอดีลงตัว
เออว่ะหวย
ต่อไปค่ะ อืมมีเขย่าด้วยน่ารักคุก
หนึ่งสองสาม
อุ้ยหนึ่งสองสามเมื่อกี้สามหกเก้าหนึ่งสองสามอุ้ยดูดีค่ะดูดี
นะคะ
หนึ่งสองสาม นี่กลุ่มสองนะกลุ่มสอง
กลุ่มสองค่ะกลุ่มสอง
มาสู้กล้องหน่อยมา
ห้าสอง
ห้าสอง
เออต้องอย่างนี้หน่อย
อ่าต่อไปกลุ่มต่อไปเลยค่ะกลุ่มสามเลย
สามเลย
เน้นมองกล้องเลยนะตอนหยิบออกมา
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์ค่ะ
อ่า อ่าสวยมากเลย
ไปนะคะ สี่ห้าสามค่ะ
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 อ่าค่ะ
สุดท้ายสุดท้ายเขาไม่สุดท้าย
อ่ารอโนอาก่อน
อ่าสี่ไปค่ะ
สองสี่หนึ่งค่ะ
สองสี่หนึ่งค่ะ อ่าค่ะ
สุดท้ายค่ะ
เอ๊ะกลุ่มสี่เหลืออันเดียว
อันเดียวค่ะ
กลุ่มเนี้ยค่ะ กลุ่ม กลุ่ม กลุ่มเดียวกัน กลุ่มสามกลุ่มสามมีสักสี่คนเนาะ อ่ากลุ่มสามมีสี่คนจดไว้ด้วยนะ B สาม
สี่สามหนึ่งค่ะ
สี่สามหนึ่ง
โอเค
ต่อไปกลุ่มสี่
อ่าหมดแล้ว ต่อไป กลุ่มสี่ อ่า
กี่ดวง
ชัดปะ มันไม่รู้มันย้อนว่ะ
กลุ่มสี่
ก็ได้
กลุ่มสี่มีใครบ้าง
สองเก้า
เปิดไม่เป็นว่ะ
ห้าสองเก้าค่ะ
อ๋อ
ห้าสองเก้านะคะ
โอ้ไม่เอาเลยลบออกเลย หลับตาทิ้งเลย
หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้าค่ะ
มีรูปหนึ่ง
อ่ะ
รูปมีรูปหนึ่งน่ารักที่
น้องอาหารหันหน้าสู้กล้องด้วย
สองศูนย์เจ็ดค่ะ
สองศูนย์เจ็ดค่ะ
ชัดไหม ไม่เน็ตเน็ตข่าวอยู่แล้วก็เลยเออเห็นชัดเลยหน้าเน็ตอะชัด
กลุ่มห้าค่ะอยู่เพิ่งข่าวว่ากลุ่มห้า
ถ้าเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวบอกนะจะได้จะได้พอวิดีโอปิดวิดีโอไว้ก่อน
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด อ่าค่ะ
สี่เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดค่ะ
อ๋อเข้าใจละ ต้องเห็นให้หมดอ่าโอเค
ดูสามแปดสองค่ะ
สามแปดสอง
อะไรนะ
สามแปดสอง
ค่ะ
สามแปดสองค่ะ
อ่า
ดูนะครับอันนี้จัดกันสดๆนะครับไม่มีล็อกเลขนะครับ
ห้าเจ็ดค่ะ
เปลี่ยนกลุ่มหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่หวยของรัฐบาลนะครับ
หกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเจ็ดนะคะ อ่าต่อไปค่ะ
ต่อไป สี่เจ็ดสี่ค่ะ
สี่เจ็ดสี่ค่ะ
สี่เจ็ด ค่ะ
สุดท้ายนะคะ
สุดท้ายนี่ค่ะเห็นไหมต้องเปลี่ยนขึ้นสายบนพอดี
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดแปดค่ะ นี่นะคะหมดแล้วค่ะสาย
ค่ะ
อ่ะมา
บน
หน้าสุกกล้องด้วย
อ่าหมดแล้วนะคะสายบนอันนี้คือสายบนนะคะอ่าต่อไปเป็นสายล่างนะคะ
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะปิดเซฟไว้ก่อน